สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะค่ะหลายๆท่านยังสอบถามมาอยู่เออเยอะกันทีเดียวนะคะกับในเรื่องของเงินเพิ่มพิเศษเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มในช่วงหกเดือนในช่วงหกเดือนตามมติครม.ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกเดือนจะได้ยังไงจะได้ในตอนไหน ค่ะไปดูกันนะคะเท้าความเดิมกันสักนิดนึงนะคะการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มตามมติครม.หกเดือนนี้ให้ตามช่วงอายุตามขั้นบันไดของผู้สูงอายุนะคะ ค่ะในช่วงของผู้สูงอายุหน้าเดือนเมษายนนะจ๊ะหน้าเดือนเมษายนช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีค่ะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะคะเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาท ต่อเดือนค่ะในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีค่ะเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะในช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี เงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มก็จะได้สองร้อยบาท ต่อเดือนและช่วงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป ช่วง เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้เงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะค่ะก็ชัดเจนแล้วมติครม.อนุมัติในหลักการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาแล้วนะคะจะจ่ายในตอนไหน มาดูกันแผนการจ่ายของทางกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะค่ะก็จะมีวางแผนการจ่ายออกเป็นสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งจ่ายในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายย้อนหลังจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเวลาสี่เดือนก็คือตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสี่เดือนก็จ่ายตามช่วงอายุเงินก็จะเข้าบัญชีค่ะในแผนครั้งที่สองครั้งที่สองที่จะจ่ายของเดือนสิงหาคมก็คือจ่ายในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่สามเดือนกันยายนซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายก็จะจ่ายในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนของเดือนกันยายนนะคะค่ะก็ครบหกเดือนตามมติครม.เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะคะผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างต่อนะจ๊ะค่ะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะหรือท่านใดที่สอบถามเพิ่มเติมในสิทธิประโยชน์อื่นๆก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้ ค่ะถ้าผอ.น้อยตอบยังไม่ได้หรือยังไม่ชัดเจนก็จะขอเป็นสื่อกลางในการประสานกับส่วนราชการต่างๆ แล้วมาตอบให้กับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ